เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวอุบัติเหตุกันนะคะมันเอ่อเกิดเหตุนะคะต้นไม้โค่นทับรถยนต์ค่ะ ซึ่งทางพอเมืองมุกดาหารค่ะก็ได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุต้นไม้โค่นทับขณะเดินทางในพื้นที่ของอำเภอนิคมคำสร้อยค่ะ นายวรยานบุญนราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารพร้อมกับเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหารในอำเภอนิคมคำสร้อยหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ลงพื้นที่เพื่อให้ความซอยเหลือกับครอบครัวที่ประสบภัยเหตุต้นไม้โค่นทับในขณะที่เดินทางนะคะเพิ่นก็ลงไปให้ความซอยเหลือที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหมู่สี่บ้านหนองนกเขียนตำบลโชคชัยอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารค่ะกะเหตุการณ์นี่ก็เกิดจากเหตุต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาวกลางถนนบ้านชัยมงคลบ้านหนองนกเขียนตำบลโชคชัยอำเภอนิคมคำสร้อยในช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาก็เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตสองรายนะคะได้แก่นายสุพจน์ภูมิล่าอายุห้าสิบสี่ปีเป็นคนขับรถและก็นางท่องเหล็กภูมิล่าภรรยาของผู้ขับรถค่ะอายุสี่สิบเก้าปีส่วนลูกสาวอายุสิบหกปีนั่งอยู่ในแคปด้านหลังคนขับได้รับบาดเจ็บค่ะก่อนเกิดเหตุในทั้งสามคนพ่อแม่ลูกนี่ก็ได้ออกเดินทางจากบ้านเพื่อที่สิไปเยี่ยมญาติที่ป่วยอยู่โรงพยาบาลนิคมคำสร้อยระหว่างขับรถมาต้นไม้ล้มลงมาทับบริเวณห้องคนขับด้านหน้าก็เลยเหตุให้ผู้ที่เป็นพ่อและก็แม่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะส่วนลูกสาวเจ้าหน้าที่ได้นำส่งโรงพยาบาลทันทีเบื้องต้นตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเพิ่นก็ได้เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตซึ่งมีลูกสาวที่กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนร่มเกล้าพิทยาสรรค์และก็ลูกชายชายนะคะปัจจุบันมีงานทำแล้วเบื้องต้นได้มอบเงินจากเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารจำนวนแสนบาทมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ สองหมื่น บาทชมรมแม่บ้านมหาดไทย สองหมื่น บาทเงินซอยเหลือตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี แปดหมื่น บาทชมรมดอกสร้าง นาวบ้าน สองหมื่นสามพัน บาทพร้อมกับหน่วยงานต่างๆให้ความซอยเหลือเป็นเงินจำนวน สี่แสน กว่าบาทนะคะนายวรยานบุญนราชผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเพิ่นก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจและก็ให้กำลังใจพร้อมกับให้แนวทางในการดูแลเยียวเยียวยาซอยเหลือนะคะได้มอบให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะให้ความซอยเหลืออย่างเต็มที่พร้อมกับขอให้ชุมชนซอยกันให้กำลังใจประคับประคองครอบครัวให้สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ค่ะ